พี่สวัสดีครับ น้องจอยสวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังจะไป ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ ไปเอากางเกงช้างผ้าไหมอิตาลีนะครับ พอดี อ่าบูม ก็ สั่งไว้แล้วนะครับ เราก็เหลือแค่ ขับรถไปเอานะครับ แล้วก็ไปดูชุดกางเกงช้างเพิ่มเติมนะครับ วันนี้เจอกันนะครับ เจอกันกางเกงช้างไหมอิตาลีนะครับ ขายเพียงร้อยยี่สิบบาทนะครับ ขาสั้นขายเพียงตัวละร้อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีชุดช้างด้วยนะครับผม โอเคครับ เจอกันนะครับพี่ๆเย็นนี้ไลฟ์สดประมาณ อ่า หนึ่งทุ่มนะครับไปกินของมาไป
กินอะไรครับ
โอเคนั่นเราไปกันสามคนพอดี พี่หมวยอยู่ร้านนะครับ ก็ไปไปกับขอนแก่นก็สามร้อยกว่าโลเลยครับขาไปก็ร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าโล ขากลับก็ร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ ก็เกือบ น่าจะเกือบสี่ร้อยนั่นแหละสี่ร้อยโลเลยครับ เจอกันครับ เย็นนี้กางเกงช้าง สองร้อยตัวอัพครับผม